พวกเอา ความถือตัวนี้ เจ้าข่อยสิเป็นคน ดำเนิน ถ่ายนี่เคลียร์ทั้งฝั่งนี้มันออก
หันมาหันมาหันมา
ตะกี้ ตะกี้เจอ แม่ต่อ มันบินออกไปเนี่ย บินออกไปฝั่งนี้ อืม บินไปฝั่งนี้นะครับ แม่ต่อ นะ แต่บ่ฮู้ว่ารังมันอยู่ใด ไปฝั่งนี้ครับ ฝั่งทุ่ง มันหากินอยู่นี่นะครับ แล้วก็บินออกไปนี่ บินไปปลายไม้นี่ ระหว่างช่องนี้เลย แล้วก็ลบออกไปทาง ทางขวา นะเดี๋ยวตามไปเบิ่ง นี่ครับ เดี๋ยวลอง ตามออกมาทางธงดู เนาะ ว่ามันสิบินไปไล่ใด นะครับ ลองตามเบิ่งครับ เห็นคือมันบินมาทางนี้ แล้วก็ ออก น่าจะเลียดเลียดไปฝั่งทางนี้ เดี๋ยวไปตามเบิ่งก่อน ว่าสิเห็นโตบินบ่นะครับ ตรงนี้ก็ค่ำละ บ่รู้ว่ามันเข้าหรือยัง อันนี้ ยืนเบิ่งนะครับ ยืนเบิ่งว่าจะเห็นโตบินบ่ อันนี้ก็ช่วงค่ำแล้วนะ เบิ่งประมาณ คิวใหม่ บินเข้าไปทางนี้ เข้าไปทางป่านี่ ครับนี่จะเป็นบ้านคนเด้ฝั่งนี้เป็นสวนเพิ่น ลองตามไปเบิ่งครับอยู่ฝั่งบินเข้าไปทางนี้ บินไปทางนี้ บินไล่ทางพุ่นมาฝั่งนี้เนาะตามเบิ่ง ต่อบินมาฝั่งนี้เนาะ บินมาฝั่งนี้ อันนี้เบิ่งว่ามีตัวบินบ่ อ้าว อ้าวมีตัวบินครับ อยู่เลาะนั้น เห็นตัวหนึ่ง นั่น เห็นอยู่ฝั่งทางนี้ บินเหลียดๆแถว ป่ายูคา มัน เนี่ยครับแม่มันเห็นปะป้ายเผา นี่เอ้า นี่เลือบินมานี่ หันมาอีกแล้ว เห็นปะ มาห่างนะ นี่นี่ บินมานี่ เอ้าบินเขานี้นะ บินมาผ่านทางนี้ อู้ พอแล้ว พอแล้วพาด นี่ หังมัน อยู่บ้านเพื่อนเลยนี่ ห้องใหญ่ด้วยครับนี่ ห้องใหญ่เลย พอแล้ว นี่บินออก บินไปหากิน ไปแล้วสองตัว อืม นี่นะ ไปแล้ว พอหั่งแล้ว นี่ มาลงมา ทางเขามัน เต็มเลยลงมา นี่ลงมา เนี่ย บินสูงเลย บินสูงเรา คอยไต่ลงมานะ บินลอยมาสูงเลยนะ นี่ แม่มันโอ้นึกว่าแต่บางโตเหลียดต่ำนี่ตัวนี้มาสูงเราก็ คอยลด ลดระดับลงมานะครับ เพื่อที่ให้ตามยากเข้าขึ้น อยู่ต่ำๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปขอเพิ่นนะครับแล้วก็ ถ้าได้บ่ได้จะได้กับมือแรง จัดเลย โอเคเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของบ้านเพิ่นก่อนว่าจะให้บ่ให้นะถ้าได้ก็โอเคครับ โอเคครับ สรุปแล้วคุยกับเพิ่นแล้วนะครับ เพิ่นให้เอาได้ นะครับแต่ว่าแบ่งกันผู้ละครึ่ง เนาะ เดี๋ยว มารอติดตามครับว่าจะเป็นจังได รอติดตามครับเดี๋ยวมืดๆกันครับอันนี้ยังยังมีแสงอยู่ให้มันมืดแล้วก็ ให้เขาเขาห้างก่อนเดี๋ยวเราไปจัดการเอาครับติดตามครับ อ่ะไปครับมือนี้ ออกล่าครับพันอากกับพันอาม อันนี้สิไปเอา คุณต่อบ่
สองอหนึ่งว่าครับผมสองอหนึ่งว่า
ว่าว่าต้องมีอ๋อ พันว่าพันอากสิบอกว่าสิโซ่ฝีมือเองเลย
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้ยินข่าวว่าเพิ่นสืบสืบมา
อืมสืบมาแล้ว
มันเป็นความจริงบ่
หูหูมองเรียบร้อย เนี่ยนะครับอุปกรณ์บ่มีหยังหลาย
ต้อง บักบักต้อมทำมาหากินนะห้าห้าหากินเป็นเออ
เออ นี่เจออากธรรมะฮะ สแต็กจากตับบอก อ่ะ
โอ้โห
โอ้ธรรมะหาแดกคืออหย่างนะ เอียงเจ้านะ
แดกคนเดียว
บ่มีนชุมนุมนั่นนะ
นี่ก็
ชุมนุม ไปทางพี่ทางพี่ ชุมนุมอีหยังนะ
นะ
หาอยู่หากินเออพี่นี่เขานี่เขานี้เขานี้เขานี้ นี่เขานี่เออโอ้
โอ้ยป่อง
มาเด้อมาเด้อผู้ใหญ่
โอ้ไป เจอตัวครับ
ฮะ
ไปเดี๋ยว
ไม่
ไปหอดพุ่น
เป็กอยู่ คือบอกไปตะเวส
นะคุยเรื่องนี้แหละ คุยกันแล้ว บอกแรกนี่ละมาเอา เอาต่อเอาต่อ
อ่าผู้ใหญ่มา อย่ารับเลยมันนี่
เออแต้นกับมีต่อกับมีแล้ววะ
มีทางสีบ่ขึ้นมันจะอุดได้ ได้บ่
นี่พัดทั้งศอกทั้งสีอย่าง สั่นปะนั่นบ่ดีนี่ ฮะ
โอ้ บริษัทบ่เงาอยู่
ไป คุณละ มองจิบเบิ้งไว้ อืม
ตัวนี้วะ
เนียน บ่สูง เออนั่น เอื้อมกระถึง เห็นบ่ความ
นี่จ่าดี
นี่ตารางนี่
โอ้
โอ้นี่
นี่หูเดียววะ
นี่หูเดียว
เช็คแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีซุ่มหนึ่งข้างนอกเลย
อืมซุมหนึ่งข้างนอกคอยเอาสำลี อันนี้มัน
โอ้โห เขาอีเนาะ
เพราะว่าฐานมันเขามันบอกเขาล็อก
เดี๋ยวหาเขาอีมัน
มัน
เออเอาทั้งสีคืออามทั้งสีทั้งสี เพราะว่า
อืมฮะ
ไฟ ไฟมันก็สูงอยู่แต่ไฟสูงแห้ง
อ่ะ
เอาไปก่อน
เนี่ยพันอากดำเนินการโดยการมัก ยับแยกขี้ออกนี่ยัดหุ้ยเลย เออ พอข่อยอันนี้มาแล้ว เราใส่อันนี้เลยเทใส่เลย
ตัวนี้ไว้ถ้าตบมัน
อืม เออ
ตัวนี้ไว้ถ้าตบ
ยัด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 เข้าหุ้ยนี่เลย
อืม
แล้วก็บีบน้ำมันใส่จักหน่อย ตัวนี้ไปแตะ ไปแตะตัวแม่มัน
ตบ
กันน้อยโพดกะสิบ่เมาง่ายเด้ อืมนะ
โคตรห้างมันก็สิเปื่อย
อืมแมนมันสิเจาะออก ถ้าถ้าน้อยน่ะคือหลอบก้อนนี่บ่ แต่ว่าหลอบก้อนมีหูออก นะ นี่ครับ แม่ก็อยู่ จอ เอา
มาทางใดมันห้องกระสอบหรอ
พร้อมครับพร้อมอุปกรณ์ครับ
พร้อมอุปกรณ์เก้าอี้พร้อมเพราะว่าเพิ่นบ่ถึงเพิ่นว่า
เดี๋ยวรู้กัน
อ่าตัวนั้นก็แตะเนาะ เตรียมเลยครับปุดเลยครับ แตะแมว อ่าโอเค บน แมวมันอยู่ข้างนอกเนาะ โอ้ย บินนะครับเมา แมวมันเมา กูอ่านยัดเข้าไปอีก มัน มันอันนี้นะมันยังมีหูอยู่ <laughs> ยัดเข้าอีกมันยังเออยัดเข้าแน่นๆเลย โอเค อ่าตอนนี้
แต่มันไว้มันก็สลบขึ้น
โอ้
ฟังเสียงครับเพิ่น
อยู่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 
เพิ่นฟังเสียงนะครับเพิ่นฟังเสียงแล้ว
บินใส่ไป ตอนนี้ละ เสียงเพิ่น มีเสียงไหมครับ เสียงเพิ่น อ๋อตอนนี้เริ่ม กวากนี่ตารางนี่เห็นปะ
ไม่ต้องพูด
อุ้ยมีข้างล่างน้ำกวากยัดข้างล่างน้ำข้างล่างข้างล่างข้างล่างหูล่าง ยัดหูล่างอุ้ย บ่เห็นบ่มีหูล่าง บ่เห็นว่ามีหูล่าง ว่าอยู่ข้างไหนตอนนี้มันต้องมี
สองหูสิ
สองหู
เอาน้องมันใส่แตะเร็วใส่แตะเร็ว
อย่างนี้ครับ อ่า นี่คืออุดแล้วนะครับ
ไม่ต้องซื้อน้ำมันไปเนาะ
อืม แตะ อืม ตัวออกมาก็มี บ่เห็นว่าหูข้างล่างมีดีสะมาส่องเบิ่ง
ที่กำลังจะไม่หูไม่หู
เออเพราะว่าห้างใหญ่ปานนี้มันต้องอย่างน้อยๆสอง
สองหูแล้วตัวเราควรกับสองหูเนาะ
เออสองหู อ่า
เป็นหูหายใจ
ตอนนี้ ข้าง
เริ่มเงียบนะครับเริ่มเงียบแล้ว
เริ่มเงียบละ นะครับเริ่มเงียบแล้วนะ
ไม่ทั้งนอกไม่ทั้งนอก
อาจจะมีเดโต้ข้างนอกที่มันบินออก อันนี้ พันอากจัดสดสด กางเกงขาสั่นเสื้อแขนสั่น รอบรอบก้อนนั่น
เต็มเต็ม
เออ
ลอยกระทง
บ่อันนี้เลยนะ กูบ่เอาเลยนะอยู่ข้างนอกกูต้องไล่เขาให้หมดนะ
แล้วกันเดือกคนยาสิเขาเบิดเนาะ
<laughs> ฮะ แม่นบ่บ่มันสิซ้ำนี่
คือกัน
มียาม
แม่น
โอ้แสดงว่ามียามเนาะ
ยามรักษาการ
อืม
ยามรักษาการ
ยามรักษาการอยู่ข้างหน้า
เปลี่ยนกันออกกันเข่านะครับ
อู้แต่ว่าห้างนี้ห้างใหญ่แฮง เนาะ
โอ้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ขอบคุณนายเพิ่น
เออขอบคุณอ้ายเพิ่นที่ให้ ที่
เพิ่นดูแลอย่างดีเลย
เออเพิ่นดูแลอย่างดีกันบ่ให้ผู้อื่นเขา แต่เฮาเอาได้พี่บินอยู่พี่ นะ
น้ำไม่อันมากเลย
สองคู่ทุ่มกัน กันมันลง หัดไปขุดเด้อไปหัด
อ่ะ มันมีสองงาได้งาทั้งผุ่นน้ำ
อะไร
งาใหญ่ทั้งพี่
ตัดงานทั้งนี้ก่อน
เออ โอ้แต่ว่างานี่งาหน่อยหรอก
ทำไปเรื่อยปะ
เออ
น้อยอยู่โอ้ย
งานนี่เพราะว่างานนั้นมันเป็นงาใต้นะ
อ่า
เออ เอองานนี่แม่น แล้วก็นี่เด้อ นี่ยะ
เงียบแล้ว
มูนี่ นี่นี่ ตรงนี้ กูว่ากูว่าสู้สู้เนี่ย
เดี๋ยวผมจะสู้คนมันเลย
บ่นี่เออกูว่ามาสู้ฟังฟังอันนี้จะ
โอ้คือบางแท้
บาง
บางก็ยังวะกูว่ามาสู้ฟังฟังกูอากนี่ให้กูอากเอาเก้าอี้ไปตัดฟังเออ
นี่เนาะ
นี่จะมาจับนี่จับมือคอยนี่เออ
นี่นี่จับจับงาใหม่กูว่ากูอากไปตัดทางบน
เออจับจับนี่จับมองง่ายใหม่ก็ได้เออ
เออโอ้บางเฮียงเนอะ
เออ บางแห้งกันยังวะจะจิ้มแห้งกันจิเอาเก้าอี้ไป อ่า ตัดยาวเลยเด้อกูอาก
ช่วยช่วย
ตัดตัดสูงไง
โอ้เก้าอี้เพิ่น
เพื่อได้หอยนะ ได้ถึงบ่
แต่หัวหน้าได้แล้วคุณเด็ก
อ่าเรียบร้อย เอา
งานนี้ไปตัดเลย
เอาบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเอาอันนี้ห้อง
โอ้นี่ง่ายง่ายไตนี่
เหลือคน
เอา
หมอหมออีกออกมาเลยนี่
เออบ่เป็นหยังมันมาเหงาละ อืม ยกยกเลยความ อืมปล่อยฟาด
โอ้
พอได้ปะ
ปล่อยเนาะ
อืมปล่อยเลยปล่อยเลย
ปล่อยมือเลย
ตัวนี้ยังบ่
อ่า ยังอยู่ เอาเอาไว้ข้างเอามาใส่นี่เลยกว่า เอาสิขวแม่มันออกก่อน แม่ข้างล่าง
พวกนี้มันเหย่าเลยมันครับ
เหงาแล้วเคลียร์เคลียร์ออกเนี่ยกว่าเอา ความถือตัวนี้เจ้าข่อยสิเป็นคน ดำเนิน ถ่ายนี่เคลียร์ทั้งฝั่งนี่มันออก
หันมาหันมาหันมา
เจ้าเจ้าเจ้าปิดไฟก็ได้มันสิเลียนใส่ไฟให้เอาไฟข่อย
โอ้นี่หมอ
เออ
เคลียร์เคลียร์ทั้งขางออกก่อนกว่า เอาเอาทั้งขาง ออกให้หมดเลยนี่ทั้งนี้ไหม
นึกว่ามันสิแข็งเว้ย
เอาสำลีออกแน่นั่น มันเงาตายเลยเดี๋ยวนี้ จะปิดไฟเลยให้มันให้มันมาไฟตัวนี้ คว้าออกเลยทั้งขางเออ ตัดไล่ออกมาเลย มันสิขึ้นเร็ว เพราะว่าแต่มันอากาศมันโล่งมันจะขึ้นเร็วนะ
ห้างยังไง แปะไว้เนาะ
สวย
นึกว่าหมอสิแข็งอ่ะ
เอาหมุนมากว่ามันหมุนมาหมุนข้างนั้นมา อืม อืม
เดี๋ยว ใช้กรรไกรตัดกิ่งจับไปใส่
นี่ได้อยู่
อืมตัดนี่กิ่งมัน อืม
แม่มันอยู่มือเจ้าหรือเปล่า เดี๋ยวผมถือไปหนึ่ง
อืมถือไว้ความ
ฉันบอกเยอะเลยวะ
แตะแตะมันแตะมัน มัน
จะเฝ้าเอาเอาสั่นมันออกเลยกว่า พอสั่นมันสิฟื้น เอาสั่นมันออก วาง ย้อนแสงหันมาทางนี้ความ นี่มาทางนี้ฝั่ง นี่นี่ มันนี่เลย ไต่
ต้อง แตะกับสิ่งอะไรวะ
ใจมีดเจ้า อ่ะเดี๋ยวเป็นอันนี้
มันจะถอยก่อนดิ
ถอยก่อนมัน มันมันแป๊บนึง นะโอเคครับได้ทำนี่ อย่าเทไม่ต้องเทเดี๋ยวหมด หมดสีกิน ฟังไปนั่นซะก่อน
มันมีสบีอะไรอยู่นี่
นั่นตีล่ะ นี่แม่มันนะ เคลียร์มันก่อน มันมีสำลีอยู่เด้นี่เห็นมันนั่น บุญอีกอันหนึ่งบุญใต้เลยเด้เนี่ย นี่ใต้อยู่นี่ใต้นี้นี่นี่ฟัง นี่ นี่นี่ วัดสันติใต้ ไม่ละล่ะ แต่ว่าเพิ่นสิบ่เอากะละมังบ่
เนี่ยที่เอาทียังไง
เออ
จังมาเอาออกให้เรา
เออจังว่าออกเนาะ อืมอันนี้แม่มันนะจะบ่ตายนะครับ คือเซฟแม่มันที่สุดเพื่อเสียมัน ได้กินอีกนี่ได้ประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกสั่น เนาะแต่ว่าเออแต่ว่าบ่เต็มเริ่มออก
แต่ว่าเต็มทุหลับกันเนาะ
เพราะว่ามันออกพรรษาไงมันออกพรรษาแล้วมันถึงอันนี้ละ
อืม แม่นเริ่มเริ่มทำ
ยกเลย
ไปครับ ไปเจอกัน ไป เจอกัน ไปเบิ่งกันสิได้น้อยได้หลายปานใด ใช้เวลาสักพักเลยแหละครับ เพราะว่ารังมันใหญ่กว่าแม่มันหลายกว่ามันจะสลบ นะ บ้านเพิ่น อืม
เอาเร็ว ว่าหาหมองนั่งดีหรอ
อืม
ปวดขานี่ปะ
อืม
หน้าตะเคียงนี่
หาหางสีสีขึ้นแล้วครับ
เลี้ยวแล้ว
มาได้มาได้มาได้หุ่นน่ะ
<laughs>
อืม
เปิด
เฮ้ย แกไปเรื่อยมันก็หลายไปเรื่อยเนาะแต่แต่แต่ละแผงเนี่ยมันไม่น้อยเลย
เอาที่ที่ที่พานอัก อืมเอาที่ที่
อืม
งูพานอักแกะแล้วสิที่เอา
อย่าเบาหลายครับ เบาหลาย
บึ้มลงไป
โอ้ยปุเป็นปุเลย
เต็มเลยขาคุณพูนปะ
อืม
รุ่นน้อยรุ่นใหญ่รุ่นรุ่นรุ่นข้างสิมีปีกก็มี
อืม อืม
อืม
รุ่นกำลังเซิงรุ่นกำลังอะไรก็มี
โอ้ย รุ่นกำลังโบ้บ่
อย่าเห็นหักดิ
เราตัวนี้สิบให้หักสิให้เราไปแขวน
อืม
หน้าบ้านเรา งามเลยเป็นแผ่น
อืม
นี่ตัวรุ่นนี้ว่าไอ้เสียงมันเสียหัว
เปลี่ยนยังไง
เฮ้ย
นี่ไหมโอเค
เอากินเลยเดี๋ยวไปกินทีละครับ
ว่าผมให้เบิ่งซื้อเนาะ
บอกคันคันเอาไว้มันบ่ได้เลยน้องนี่
อืม
อันนี้อีกตัวหนึงเอาไว้บ่ได้
นั่นเลย
อืม
ไอ้ห้องไอ้ห้อง
ในห้อง
ไอ้ห้อง
บาดบ่น้อยดินี่
มดมดมด
บ่น้อยแล
พานอากพานอา
เสื้อผ้าคือกัน
้ว
ก
ล่ะห้องก็อยู่บ้านคือกัน
แกโอ้ยเสียดายว่าสิตรวจเล็บนิดหน่อยก็เลยตัดเล็บนี่
ต่างคนต่างอยู่เลยช่วงนี้
อืมแกะยาก
ว่ะ แกยาก อืม
นี่ครับเดี๋ยวเพิ่นแกะหัวมัน
นี่
เราเมา
โอ
ออก
กันลินปากด้วย
้ย
กะสิ
ล่ะบางนึง
อืม อยู่ตรงนอก
กะสิเคาะลง
เอาจุนคูณ
ได้ โอ้
อืม
กะว่าสองโลได้บ่นี่
โอ้
ถึงถึง
เกือบ
ถึงถึง
เนาะ
เดี๋ยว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 อันนั้น
บ่ถึงกับเกือบ
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวข่อยบรรจุต้นนี้ก็หลายเตือนเลยข่อยว่า
หลาย
หลายครับน่าจะพออ่อน
หลายเตือนเลย เอ้ย
นี่แหละครับ
ข่อยว่าขวดทุกเนี่ยโถข่อยว่าขวดทุกแล้วก็
ผลงาน
ครับส่วนมันก็อู้ไว้ซื่อเลย
ขวดบ่ ขวดขวดทุกแล้วก็
เอาเอาใส่ในตู้ไว้ก็ได้อ้ายให้มืออื่นให้ เอื้อยเราเฮ็ด
เฮ็ดบ่เป็นเชื่อข่อยไปกลัวก็บ่กินได้ทุนนั้นกันยังว่า พัดมองเอามามันก็บ่ได้หลายปานนี้มันได้ผู้ละถ้วยนี่เนาะสองสามถ้วยก็เกี่ยมแล้วนะแม่
อืมเขาเฮ็ดเป็นอยู่
บ่บ่บ่ ไปไปกลัวก็บ่กินได้ข่อยขัวมันก็บ่กินปัดขัวแล้วบ่มีคนกินข่อยก็กินผู้เดียวโอ๊ยสิจังไงกินข่อยจังว่าข่อย
ก็บ่เสียด้วยวันยิ้มเดียวเลยนะ
ข่อยก็ว่าก็ก็
อืม
เฮ็ดน้ำจิ้มข่อยก็ กินกับแจ่วไปเลยเนี่ยเฮ็ดกับพริกเลยนะข่อยพริกผงข่อยก็ ข่อยก็จุเอาจุเอาคือดักแด้ไปสินะ
บ่ไอ้ หัวอะไรเฮ็ดลาบเฮ็ดลาบคือลาบหมูก็แซ่บ
ก็ได้
อุ้ยดิ
ใส่ข้าวคั่วใส่อันนั้น
อืมใส่ข้าวคั่วแต่เฮาปรุงปรุงปรุงเครื่องก่อนจังเอาเพิ่นไป
หลาดเลยวันครับ
ไปคนน้ำข้นแต่คันคนเลยมันสิแตก
ก็บ่แตกนะครับ
อืม แต่ว่าต้องให้มันสุกก่อนบ่ ลวกให้มันสุกก่อนบ่
แมนกระลวกมันสุก
ลวกให้มันสุก
ลวกมันสุกจะไป
ถ้าการเป็นเท่ากับคนเลยก็ได้ครับ
อืม
ยังไม่เอากิน
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเฮาลวกว่ามันมันสิแตกเร็วคือจังดักแด้บ่แต่ว่าแต่ว่าเคยเคย
แตกคือกันครับตัวนอนก็แตก
บ่อ๋อแต่ว่าลวกมันสิตรงขึ้นกว่าเก่าเด้แม่นบ่
อืม
แต่แต่ตัวยังสี
อืม
มันสิเข่งขึ้นกว่าเก่า
บ่แตกครับเนี่ย
อืม
นี่ก็บ่แตก
อืม ไก่จะหมดแล้วครับ นี่ละสั่นสุดท้าย
นี่ครับผมว่าตัวสีมันมันเนี่ย
ป้านอากจัดครับรอบนี้
ไปเบิ่ง
ไอโซ่
ไปเลยครับ
โซ่เดียวเลย
บ่ตัวตัวนี้เล็กในมันบ่มีประโยชน์เลยแม่นบ่
แม่
เล็ก
แมนครับ
นี่ครับมัน
ในมันบ่ทันแข็งกันบ่
มาท่านแข็ง
แม่มันมันไงครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนครับ
นี่กับเกมครับ
อืม
อันอันอันผู้เจ้าของนั่นบ่เพิ่นบ่ให้ถ่ายเด้เพิ่นบ่เข้ากล้อง เพิ่นบ่มักกล้องเพิ่นนะ
อืม
เห็นเห็นขาได้
มันบ่แม่นเสียบน้ำเหล้าบ่เนาะ
<laughs>
สงสัยสงสัยแล้วแค่นี้แค่นี้
ไม่มันเสียงมันมันนี่เลย
ผู้เฒ่าว่ายาก่อนอาหารได้กินข้าวแซ่บเพราะว่ามันแซ่บน้ำเหล้า
เฮ้ย มัน บักอันนี้ บักสองสาว
เด็กใดยามใดก็เสียบน้ำนั้นเว้ยเอามาตัวใดก็เสียบน้ำนั้น
เออบักบักบักสองสาวเพิ่น
สี่สิบรูปหนึ่ง
อืมลุ่มสองนี่นี่
อืม
สู่เพิ่นได้อยู่กันมาสี่สิบลุ่มสองนี่กันลุ่มหนึ่งนี่ยากแน่อยู่
หน่อยปวดหน่อยวิ่งหน่อยไปเลยเนาะ
มันโมเมนแต่นั่นทีแต่แต่มันลุมมาหลายเทื่อแล้วมือนี้ <laughs> มันลุมมาหลายเทื่อแล้ว
โอ้ยข่อย
เดี๋ยวรอแกะสรุปกันอีกเทื่อนะครับว่า
ข่อยกับพัน ข่อยกับอันนั้นพันลงคงหมดสองคนหน่อยได้เฮ็ดงานนำกินน้ำ
สิได้น้อยได้หลาย นี่ครับ
อืมมือนี้นี่
มันเที่ยงกันนะครับ
แม่นสองคน
คุณต่อครับคุณต่อ
อืม
นี่แหละมันนอนแหลกๆอยู่หั่น
ก็คนหน่อยในสองคน
ต่อจะต่อ
พ่อไปเอาเว้ย
อืม
บ่เสียงมันสิไปเอาตัว
นี่ครับ ประมาณสองโล พอแล้วคุณอาจ พอแล้ว
อยู่อยู่ได้อยู่
เออยังดอก
ประมาณสองโลครับนี่ละผลงานของมือนี่กำขึ้นนี่ อ่า สุดยอด พานอาจ
เมื่อวานเนี่ย
อ่า
อืม
แบ่งปันกัน
เออ
นี่ละพูดได้พูดละซ้ำเครื่องวีละ
หัวแล้ว
โอ้โหเป็นม่านโลหุ่นละเนาะความ
โลแล้วเนี่ย
รู้เลย
โอ
โลโลหนึ่งครับผม
้
มึงเจ้าแล้วเขาเขาขัวแล้วเป็นคู่แข่งกับ
เออ
แล้วแต่แสงครับ
ครับ เออ นี่ครับเพิ่นได้หอดหน่อไม้สมได้หอดหอมให้พร้อม
เนี่ยไม่ให้กิน
เอาโอเคโอเค
ไปแสงครับครับ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ครับ
โอ้ นี่อยู่ บัดเลื่อนเคียงกัน
นี่ยังก็สิไปเดินมาดอกแต่นี้
ครับ
แต่ไม่มีเพิ่งก็จะบอก
ครับผมไม่ยากครับ
เออโอ้ยบ่ยากอันอันเนี้ยบินได้นี่บ่ยากเลย
อืม
เอาได้เบิด ยกเว้นเครื่องบินเท่านั้นล่ะ
นะครับมันตกมากเสียวให้อยู่เครื่องบินก็ได้ให้มันตกก่อนเครื่องบินหนึ่ง
เออ ครับ ใส่ที่ต่อยอาศัย แบ่งปัน อันนี้พันอากเขาเว้นมาสั่น จัดเลยกับเขาแรง กินเขาวไปยังนี่
โอ้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ไปเห็ดกินมื้ออื่นเนาะ
เอามือเท่านั่งกัน
เออเห็ดเห็ดกินมื้ออื่นเช้า
คนหลาย
ตัวนี้คนหลายๆ สู้เข็ดสู้กันกินนะได้หลายเมนูอยู่นี่
ๆปล่อยเอาแกง
เออแมนแมนแมน
น้องไม้สมก็ได้มานำปั้น
อืมอ่าโอเคครับ ไว้เพียงเท่านี้ มื้ออื่นเออมาล่าล่าหน่อยดิล่ะ
ครับผมพอกันไหมครับ
เออพอกันไหมครับคลิปหน้า
ผมสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ